ครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการกายบริหารนะครับ เราจะเริ่มจากส่วนบนลงสู่ส่วนล่างครับท่าแรกครับท่าเตรียมก็คือแยกเท้าออกหนึ่งช่วงหัวไหล่ครับผมครับ เราจะเริ่มจากส่วนบนนะครับก็คือต้นคอครับ เอามือประสานครับ ดันค้างครับผมนับ1 ถึง 5พร้อมกันครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับท่าที่สองครับต่อจากท่าแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะเอามือประสานกันกดหลังคอครับก้มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับและท่าต่อไปนะครับ ก็เริ่มจากยกมือขวากันครับทำมาจับหูซ้ายครับแล้วก็ดึงไปทางขวาครับหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
แล้วท่าต่อไปครับ ยกแขนซ้ายครับ ดึงหูขวาครับ ดึงไปทางซ้ายนะครับนับพร้อมกันครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่านี้นะครับก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อช่วงต้นคอและหลังคอครับขอบคุณครับ
ท่าต่อไปนะคะก็จะยกแขนขวาขึ้นก่อน แล้วก็เอี้ยวตัวไปทางซ้ายนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็อีกข้างหนึ่งเอี้ยวไปทางขวา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่าต่อไปนะคะเราก็จะยืดเขย่งปลายเท้า แล้วก็ยืดแขนไปข้างบนนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่าแรกนะคะก็จะได้ท่าแบบนี้จะได้ส่วนสีข้างลำตัวค่ะ ทั้งสองข้างเลย ส่วนท่านี้ก็จะยืดตั้งแต่ช่วง ยืดทั้งตัวเลยค่ะ ยืดตั้งแต่ช่วงล่างขึ้นบน
ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการหมุนแขนไปข้างหน้านะครับ นับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หมุนกลับหลังครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็ท่าต่อไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นการนี่ครับไปทางขวาก่อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเปลี่ยนข้างครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่าแรกนะครับก็จะเป็นการบริหารหัวไหล่นะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของหัวไหล่ แล้วก็ท่าที่สองจะเป็นการวอร์มของไบเซ็ปนะครับ หรือว่าหลังแขนนะครับผมครับ
ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังแล้วก็ขาหนีบนะคะ เริ่มต้นกันที่ท่าแรกเลยค่ะ ยกปลายเท้านะคะจับแบบนี้ค่ะ นับพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด
เก้า 10
เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ยกเข่าขึ้นมานะคะ แล้วก็กอดเข่าค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ยกขาขึ้นมาตั้งฉากกับลำตัวนะคะ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เปลี่ยนข้างค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ก็จะได้ต้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังแล้วก็ขาหนีบค่ะ
ครับท่าต่อไปนะครับ เราก็จะ กางขาประมาณหัวไหล่ครับ แล้วก็ย่อลงไปครับ เอาข้อศอกเนี่ยดันขาครับ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ต่อไปนะครับ เราจะดันแล้วก็เอี้ยวตัวไปฝั่งขวาครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
แล้วก็เปลี่ยนไปฝั่งซ้ายครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ท่าต่อไปนะครับ เราจะก้มเอามือไปแตะที่พื้นเลยครับ ถ้าแตะถึง ใครไม่ถึงก็แตะปลายเท้าก็ได้ครับ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ท่าแรกนะครับก็จะบริหารช่วงขาหนีบครับ ท่าที่สองจะบริหารแต่น่อง แล้วก็เอ็นร้อยหวายขึ้นมาต้นขาด้านหลังครับ
ครับท่าต่อไปนะครับ เราจะกางขาขาซ้ายนะครับ ออกมา แล้วก็ย่อลำตัวแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ 10 วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วสลับเป็นเท้าขวานะครับ 10 วิเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท่าต่อไปนะครับ เอาขาซ้ายขึ้นมาแล้วก็งอเข่าขวา แล้วก็ชู งอข้อเท้าซ้ายขึ้นมาครับ แล้วก็ก้มแตะครับ 10 วินะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ต่อไปครับทำเหมือนกันนะครับแต่เป็นข้างขวา 10 วินะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ครับท่าการบริหารร่างกายนะครับท่านี้นะครับ จะช่วยให้น่องของเราไม่เกิดตะคริวขณะเล่นกีฬาครับ แล้วก็ท่าแรกนะครับ จะช่วยให้ต้นขาให้เราตึงครับ ไม่เกิดตะคริวเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
บอกงานหนึ่งครับ
กลุ่มของเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบ
ขอบคุณครับ